ครับ
ทำนวัตกรรมใหม่อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เราเรียกว่า อี อี ซี พี เครื่องนวดกระตุ้นการทำงานของหัวใจ ทำให้สมรรถภาพของการทำงานของหัวใจดีขึ้นเลือดไหลไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้มากขึ้น ผู้ป่วยอาการก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นในผู้ป่วยหลอดเลือดหัวใจตีบที่ยังคงมีอาการอยู่ทั้งๆที่ ได้รับการรักษาอย่างเต็มที่แล้ว ที่จะช่วยให้ผู้ป่วยนะครับได้มีอาการลดลงหรืออาการหายไป
โดยทีมแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญและอุปกรณ์ที่ทันสมัย เช่น การใช้บอลลูนเพื่อการฉีดสี ซ่อมแซมเส้นเลือดทุกชนิด ขดลวดหัวกรอความเร็วสูง อุปกรณ์เลเซอร์ คลื่นเสียงความถี่สูง เครื่องดูดลิ่มเลือด
ในปัจจุบันเทคโนโลยีในการรักษาโรคหลอดเลือดส่วนปลายตีบอุดตันมีหลายชนิด เดิมทีเราใช้วิธีการผ่าตัด ซึ่งสามารถจะทำได้โดยการทำบายพาส การรักษาที่ว่านี่คือการขยายหลอดเลือดส่วนปลายด้วยการใช้บอลลูนและใส่ขดลวด โดยการใช้เทคโนโลยีคล้ายๆกับการขยายหลอดเลือดหัวใจ แต่นำเอาเทคโนโลยีอันนี้มาใช้กับการขยายรักษาโรคหลอดเลือดส่วนปลายที่ขา หรือแม้กระทั่งที่บริเวณอื่นๆของร่างกาย เช่นหลอดเลือดที่ไต หลอดเลือดที่สมอง หลอดเลือดที่แขน เป็นต้น
การรักษาอาการกล้ามเนื้อหัวใจตาย หรือหลอดเลือดหัวใจอุดตัน โดยใช้สเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิด
กล้ามเนื้อหัวใจตายหรือหลอดเลือดหัวใจอุดตัน ซึ่งภาษาฝรั่งเรียกว่าโรค heart attack เนี่ยแล้วผู้ป่วยจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับมาโรงพยาบาลค่อนข้างจะสาย เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำบอลลูนหรือการให้ยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลเต็มที่ เพราะฉะนั้นก็มีความพยายามที่จะทดแทนกล้ามเนื้อที่มันเสียไปแล้วนะครับโดยนะเอาเซลล์ต้นแบบและเอาเซลล์ส่วนนั้นซึ่งมีคุณสมบัติที่จะเจริญเติบโตไปเป็นกล้ามเนื้อหัวใจหรือหลอดเลือดหัวใจเนี่ยแล้วก็ฉีดเข้าไปในกล้ามเนื้อหัวใจนะครับโดยใช้วิธีการสายสวน นะครับเมื่อหลอดเลือดเปิดแล้วเซลล์เหล่านี้จะเข้าไปนะฮะเกาะอยู่ตามกล้ามเนื้อที่ช้ำและหวังว่าเซลล์เหล่านี้จะเข้าไปทดแทนกล้ามเนื้อที่เสียไป ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นทางเลือกอันหนึ่งในอนาคตสำหรับผู้ป่วยที่โชคไม่ดีไม่สามารถจะไปโรงพยาบาลได้ทันท่วงที
การผ่าตัดรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โดยไม่หยุดการทำงานของหัวใจ
ที่ Ramathibodi เนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่รับการผ่าตัดเนี่ยเราใช้เทคนิคใหม่นี่ก็คือว่าเราทำผ่าตัดแบบไม่ต้องหยุดหัวใจขณะที่หัวใจเต้นอยู่เนี่ยเราก็เย็บตัดต่อเส้นเลือดหัวใจได้ ทีนี้จะทำอย่างนั้นได้เนี่ยมันก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีท่อนำเลือดหล่อเลี้ยงหัวใจเนี่ยเขาเรียกว่าชั้น ชั้นเนี่ยต้องซื้อจากต่างประเทศ ซื้อจากต่างประเทศเนี่ย ตัวหนึ่งก็ราคาแพงมากนะทั้งทีมเรา ก็เลยคิดว่า ทำชั้นขึ้นใช้เองโดยใช้ท่อซิลิโคนนะฮะซึ่งเป็นท่อให้น้ำเกลือให้เลือดอยู่แล้วทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบตันรุนแรง สามารถเข้าถึงการรักษา
สถานที่แห่งนี้คือหออภิบาลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองรักษีอักษร หรือที่เราเรียกว่า Acute Stroke Unit
นอกจากนี้ยังมีหออภิบาลผู้ป่วย เพื่อให้การฟื้นฟูดูแลสำหรับผู้ที่มีอาการทางหลอดเลือดสมองในระยะเริ่มแรก
นี่จะเป็นที่ดูแลรักษาผู้ป่วย โรคหลอดเลือดสมองในระยะแรก เพื่อให้การดูแลรักษานั้น ได้ผลดีที่สุด เพื่อให้ผู้ป่วยนั้นมีโอกาสหายจากโรคได้มากที่สุด แล้วก็มีพยาบาลที่เชี่ยวชาญทางโรคหลอดเลือดสมอง และก็คณะแพทย์ให้การดูแลรักษาอย่างเต็มความสามารถ
นอกจากนี้คลินิกพิเศษยังมีการใช้แบบสอบถามเพื่อประเมินความเสี่ยงในการเกิดภาวะของโรคหัวใจและเบาหวานให้กับผู้มาใช้บริการอีกด้วย
แบบประเมินของเรานะครับ ประโยชน์ของมันก็คือว่าเมื่อเราประเมินแล้วทราบว่าตัวเองนี้มีความเสี่ยงเพียงใด ถ้าเรามีความเสี่ยงสูงเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเพื่อให้ความเสี่ยงของเราเนี่ยลดลงได้ แบบประเมินอันนี้เราสร้างขึ้นมาโดยการซักประวัตินะครับ ถามประวัติในแง่ของเบาหวานในแง่ของความดันโลหิตสูง แล้วก็ตรวจร่างกาย โดยเฉพาะตรวจร่างกายที่เราเน้นก็คือเรื่องของการวัดเส้นรอบเอวว่ามีภาวะอ้วนหรือเปล่านะครับ แล้วก็อาศัยผลเจาะเลือดขึ้นมา ทั้งหมดเนี่ยฮะเราเอามาสร้างรวมเป็นแบบประเมิน ผลของแบบประเมินอันนี้ประโยชน์ของมันก็คือว่า เมื่อเราประเมินแล้วว่าเรามีความเสี่ยงเพียงใดเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราได้
คลินิกพิเศษ พรีเมียมคลินิก ศูนย์หัวใจหลอดเลือดและเมตาบอลิซึมโรงพยาบาล Ramathibodi มีระบบการรักษาพยาบาลแบบบูรณาการ โดยความร่วมมือจากกว่า เจ็ด ภาควิชา ไม่ว่าจะเป็น ภาควิชาอายุรศาสตร์ ภาควิชารังสีวิทยา ภาควิชาศัลยศาสตร์ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ ภาควิชาวิสัญญีวิทยา ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู ภาควิชาพยาบาลศาสตร์ และภาควิชาอื่นๆ การให้บริการอย่างครบวงจรของคลินิกพิเศษที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้มารับบริการอย่างครบวงจร ตั้งแต่การตรวจวินิจฉัย การรักษา การฟื้นฟูดูแล ตลอดจนการป้องกันรักษา การปฏิบัติตนเพื่อลดภาวะและปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด โดยผู้รับบริการจะได้รับความรวดเร็วเมื่อใช้บริการ ตลอดจนรูปแบบการให้การรักษาที่ทันสมัย ด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยคลินิกพิเศษจะทำการประเมิน สืบค้นหาสาเหตุของอาการ อันเนื่องมาจากโรคหัวใจและหลอดเลือด อาการเหนื่อย เจ็บแน่นหน้าอก เป็นลมหมดสติ ใจสั่น เป็นอัมพาต อัมพฤกษ์ เป็นแผลเรื้อรังที่เท้า ตลอดจนการให้การรักษาโรคที่เกี่ยวเนื่อง หรืออาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด เช่นโรคเบาหวาน โรคอ้วน และการเลิกบุหรี่
คลินิกพิเศษหรือพรีเมียมคลินิก คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาล Ramathibodi ตั้งอยู่บนชั้น ห้า ของอาคารศูนย์การแพทย์สิริกิติ์เป็นทางเลือกใหม่ของประชาชนที่ต้องการรับบริการที่รวดเร็วทันสมัย เป็นการให้บริการอย่างครบวงจร ตั้งแต่การป้องกัน รักษา ดูแลและฟื้นฟู มีการพัฒนาการทางด้านสถานที่ การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย อาทิเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ สามร้อยยี่สิบ สไลด์ เครื่องเอ็กโคคาร์ดิโอแกรม ระบบ สี่ มิติ การรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือดโดยไม่ต้องผ่าตัด ผู้ที่รับบริการสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง กดศูนย์
ด้วยบริการที่ทันสมัยครบวงจร ศูนย์หัวใจหลอดเลือดและเมตาบอลิซึมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาล Ramathibodi จึงเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่จะอยู่ดูแลหัวใจของคนไทย ให้มีความแข็งแรง ส่งผลให้คนไทย มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข